โอเคครับมารีวิวกันอีกเรือนนะครับ ตัวนี้ Sanda เหมือนกันนะครับแต่รุ่นอะไรผมก็ยังไม่ได้ดูเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู ให้ดูตัวนี้ไว้นะครับเผื่อใครอยากจะไปดูรีวิวตัวนี้เดี๋ยวผมทำแล้วใส่พร้อมกันนั่นแหละครับ เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึง กันน้ำได้ดีทั้งคู่นะครับกันน้ำได้จริงไม่ใช่ได้ดีเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ ตัวเนี้ยคนเห็นเอ้าอาจจะสงสัยนะมันทำคล้ายๆนาฬิกายี่ห้อหนึ่ง ซึ่งนาฬิกายี่ห้อนั้นเป็นนาฬิกาวัดวิ่งวัดอะไรนะครับแล้วก็ เรารูปทรงประมาณนี้แหละครับแล้วก็มันมีของก๊อปของแท้ของปลอมของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นนาฬิกาธรรมดานะครับไม่ได้วัดวิ่งแต่ก็ อย่างที่บอก200กว่าบาทก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ ดูการใช้งานแล้ว ดูจากอันเนี้ยวัสดุผมถือว่าโอเคนะ โอเคนะครับมา เนี่ยครับ มันทำเลียนแบบเหมือนกับนาฬิกานี่ เห็นไหม ทรงนี่มันคือแทบจะลอกทรงแบบเข้ามาเลย แต่พัสดุก็ถ้าเป็นตัวของอันนี้จริงๆเนี่ยถ้าตัวแพงผมรู้สึกจะ มีราคาที่สูงระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ1,000 2,000หรืออะไรผมจำไม่ได้นะหรือว่าไม่เกือบพันอะไรเงี้ย มันมีของแท้ของปลอมด้วยนะครับ งั้นเรามาดูกันครับ Sandra รหัสอะไรไม่รู้ครับแป๊บนึง21อะไรไม่รู้เดี๋ยวผมดูใกล้ๆดีกว่า2125นะครับ ซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ นี่ครับไฟ สว่างเลยสว่างนะครับกลางวันกลางคืนสว่างเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็มีกันรอยมานะครับซึ่งเหมือนจะมีฟองอากาศในการรอยนิดหน่อยนะครับแต่ผมว่า ก็คงไม่ใช้นะครับ แล้วคงไม่เอาออกไม่ใช่คงไม่ใช้ แต่ถ้าคนซื้อไปอยากเอาออกก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า เมื่อกี้โดยเนี่ย ไอ้กันรอยมันก็กันได้แค่เป็นรอยนิดนึงนะครับ อาจจะไปหาของกันรอยที่เป็นไวกลมๆของพวกสมาร์ทวอทมาอาจจะ เข้ากันได้นะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันอย่างนู้นก็เหมือนกันอาจจะเข้ากันได้นะครับมาดูกันนะครับ พลาสติกเนี่ยในความรู้สึกผมนะครับยางที่ใช้เนี่ย ดีในระดับหนึ่งถึงนาฬิกาจะอยู่ประมาณ500ก็ถือว่า ดีในระดับน้ำได้อยู่แต่ว่าถ้าถามผมว่าตัวยางเนี่ยในความรู้สึกนะเทียบกับตัวยางตัวเนี้ยผมว่าตัวยางตัวนี้ ดีกว่า ในความรู้สึกผมนะ แล้วก็ แต่ดีไซน์มันก็โอเคไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะทั้งจริงๆตัวนู้นน่ะเป็นนาฬิกาใหญ่นะถ้าผู้หญิงไม่ชอบใส่นาฬิกาใหญ่ผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ย มันไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับใส่ข้อมือแล้วมันไม่เล็กไม่ใหญ่ดูนะครับเห็นเปรียบเทียบไหมมันเล็กกว่าอยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วมันไม่มีขอบข้างอะไรออกไปเยอะนะครับถึงมันจะเป็นแค่นาฬิกาดูเวลานะครับผมก็ว่าใส่แล้วก็เท่ไปอีกแบบนะครับ เป็นแนวเท่อีกแบบดูแล้วน่าสนใจมีหลายสีด้วยนะตัวเนี้ยตัวนู้นก็มีหลายสีนะครับ แล้วก็แต่พอดีผมเลือกตัวเนี้ยเพราะว่า ถ้าไม่ได้ขายก็ใช้เองเพราะว่าอยากรู้สึกว่ามันดูสวยดีนะครับ ก็เนี่ยนะครับ วันเดือนปีนะครับ ตัวเลขอะไรเงี้ยครับแต่นี่มี4ปุ่มนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ปุ่มบนเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นปุ่มไฟนะครับ ปุ่มล่างเนี่ยเป็นเหมือนเมนูนะครับเนี่ย จับเวลานะครับ ก็กดนะผมกดให้ดูมันเหมือนนาฬิกาจับทั่วไป นะครับ กดข้างล่างไม่ติดนะเห็นปะตัวเลขไม่ขยับนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมครับเนี่ย กดข้างล่างตัวเลขไม่ขยับนะครับ กดข้างบนปึ้ง ตัวเลขจะขยับนะครับ จับเวลานะครับ กดข้างบนหยุดนะครับ จะให้เป็น00ต้องกดข้างล่างนะครับ เพื่อให้เป็น00นึกออกไหมครับ แต่ถ้ากดข้างบนปุ๊บตัวเลขขยับ นะครับ ตัวเลขขยับไม่รู้จะเห็นว่านะตัวเลขขยับนะครับ แล้วกดข้างล่างปุ๊บข้างล่างก็หยุดได้นะ แต่กดอีกทีมันจะวิ่งต่อนะมันจะไม่หยุดมันจะไม่เปลี่ยนเป็น00ให้ คุณต้อง กดข้างบนให้เป็นตัวหยุดคือกดข้างบนให้เดินกดข้างบนหยุดแล้วมากดข้างล่างมันจะกลายเป็น00เห็นไหมครับ นี่นะครับการจับเวลา ไอเห็นไออย่างนี้ไหมไม่ได้มีผลอะไรนะผมบอกก่อน <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับวัดที่ประจรอะไรนะเขาดีไซน์มาให้มันเท่ๆครับกดอีกทีนึง นี่นะครับ อันนี้ตั้งเวลา เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ อันนี้คือสัปดาห์วีคนี่เห็นไหมข้างบนนี่นะครับ กดอีกทีเป็นตั้งเวลา กดอีกทีอ่ะเป็นเวลาปลุก นะครับอันเนี้ยผมว่ามันน่าจะมันมีตัว เขาเรียกอะไรนะกระดิ่งเนี้ยมันน่าจะปลุก แล้วปิดได้นะผมยังไม่ได้ลองเลย มันลองได้ไหม มันก็ไม่ได้ปิดอยู่ดีนะครับ มันอาจจะมีนะวิธีปิดแต่ผมว่ามันหรือมันไม่มีปิดเนี่ยมันมีให้มีเสียงกับไม่มีเสียงผมว่ามันอาจจะมีวิธีปิดเสียง แต่ตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน นะ มันอาจจะมีไปศึกษากันเองแล้วกันนะ ผมเพิ่งได้มาอย่างที่บอกเรามารีวิวนาฬิกาที่เพิ่งได้มา แล้ววิธีตั้งนะครับตัวไอเสียงตรงนี้แล้วแต่แล้วกันนะครับ จริงๆก็อาจจะจำเป็นต้องบอกหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เรื่องนี้มันไม่มี2เวลานะครับคือ เนี่ยมีเวลาปลุกแล้วก็เวลาหลัก จะกระพริบก็เป็นแบบนี้นะมันวนแบบนี้ผมทำให้ดูอย่างนี้ว่า ถ้ามันไม่กระพริบนะครับ คือหน้าหลัก กด1ครั้งจะเป็นจับเวลาเห็นไหมครับ กดอีกครั้งจะเป็นตั้งปลุกนะครับ กดอีกครั้งอ่ะที่เป็นหน้าที่มันเหมือนหน้าหลักครับแต่มันกระพริบอ่ะนี่คือหน้าตั้งเวลา วิธีตั้งเวลาคือกดปุ่มด้านนี้ นะครับ มันจะเลื่อนไปเป็นชั่วโมงเลื่อนไปเป็น นาทีเห็นไหม และปุ่มบนนะเอาไว้เพิ่มตัวเลขลดตัวเลขลดตัวเลขไม่ได้นะเพิ่มตัวเลขในการตั้งนะครับ เนี่ย ฮะกดอีกทีจะขยับมันจะขยับแล้วก็จะวน ไอเห็นไอ้เต้นๆไหมมันเป็นผลของตัววิ กลับไปหน้าหลักนะครับมันก็จะเป็นการหยุด ทุกอย่างนะครับเห็นไหม หลักๆก็มีบนนี้มันอันนี้คือมันเหมือนหลักๆของในตั้งนาฬิกาประเภทนี้ นาฬิกาประมาณนี้และฐานตัวเดียวนะครับ และดีไซน์ผมว่ามันโอเคนะ ถึงจะ เราเขาวางขายแล้วเราซื้อ 300-400 อ่ะ ผมก็ว่า ก็คุ้มนะ400 500อยู่ประมาณนี้ประมาณ400กว่าบาทหรืออะไรเงี้ย ผมว่าคุ้มค่าอยู่นะครับเพราะว่าด้วยดีไซน์นะครับดีไซน์เหมือนนาฬิกาออกกำลังกายแบบเนี้ยมันจะ เหงื่อมันจะ แล้วด้วยความเมาไอ้มันๆแบบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะระบายเหงื่อได้ดีแล้วไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่ทำให้มันเป็นคราบเหงื่อหรือว่าเป็นไอ้เขาเรียก เคยเห็นสายนาฬิกาที่มันดำๆง่ายไหมอันนี้น่าจะดำยากนิดหนึ่งนะครับ เราต้องคอยดูแลหน่อยนะเห็นไหม ผมว่าพลาสติก คุ้มราคาที่ซื้ออยู่นะถ้าใครไปสั่งตาม Lazada Shopee อะไรอย่างนี้นะครับ Shopee ผมไม่รู้ผมไม่เคยค่อยได้สั่งของจาก Shopee ผมสั่งผ่าน Lazada ตลอดนะครับ แล้วก็ร้านนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ถามผมได้นะผมว่าส่งของเร็วอาจจะเป็นช่วงจังหวะก็ได้นะแต่เขาส่งไวมากเลยผมว่าถึงผมภายใน5วันนะ กำหนดจริงๆคือวันที่2ครับวันนี้วันที่25เร็วกว่าที่กำหนดไว้นะ เมื่อเช้าดูยังบอกวันที่2จะถึงผมละ ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้แหละมันอาจจะมีศูนย์ถ่ายสินค้าในไทยพอดีรุ่นที่ผมอยากได้นะครับ มันก็เลยไม่นาน ก็เป็นได้นะครับ แต่การรอยที่มันให้มามันอาจจะมีรอยบ้างนะครับ เราก็อาจจะต้องไปอย่างที่บอกครับถ้ามันมี การรอยเป็นกลมๆขนาดพอกันน่ะของสมาร์ทวอทอะไรพวกนี้ก็อาจจะมาติดกันได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ หลักๆประมาณนี้สำหรับเรือนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรให้พูดมากแต่คุ้มค่าราคาอยู่ทั้ง2เรือนนะครับ จะซื้อมาใช้ซื้อมาขายก็ ดูเอาผมว่าคุ้มอยู่นะครับ โอเคครับผม